ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอขุนยวม ขอนำเสนอ สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนธันวาคม 2568 วันที่ 2 ธันวาคม เข้าร่วมโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข กิจกรรมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ บำเพ็ญจิตภาวนา เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ประจำปี 2568 และกิจกรรมรวมพลัง สร้างสัปปายะสู่วัด ด้วยวิถี 5 ส Big Cleaning Day ณ วัดคำใน ตำบลขุนยวม อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน วันที่ 5 ธันวาคม เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระราชกุศล และพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ ถวายเครื่องราชสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2568 ณ อาคารชันกะเล โรงเรียนขุนยวมวิทยา จังหวัดแม่ฮ่องสอน วันที่ 9 ธันวาคม เข้าร่วมโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ณ บ้านแม่สุรินทร์น้อย ตำบลแม่อูคอ จังหวัดแม่ฮ่องสอน วันที่ 11 ธันวาคม เข้าร่วมโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อ หลังจบการศึกษาภาคบังคับของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประจำปีงบประมาณ 2569 ครั้งที่ 1 ณ ห้องประชุมขุนลุงประภาสชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอน วันที่ 11 ธันวาคม ร่วมสนับสนุนของรางวัล งานค่ายลูกเสือ ตำบลแม่อูคอ และตำบลแม่ยวมน้อย ณ โรงเรียนบ้านแม่หาด ตำบลแม่ยวมน้อย อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน วันที่ 12 ธันวาคม เข้าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล และแสดงความอาลัยในวาระครบ 50 วัน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ วัดโพธาราม อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน วันที่ 16 ธันวาคม เข้าร่วมประชุมชี้แจงการดำเนินงานบ้านหนังสือชุมชน ปีงบประมาณ 2569 การประชุมรูปแบบออนไลน์ ผ่านระบบ Microsoft Teams ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน วันที่ 17 ธันวาคม เข้าร่วมพิธีอัญเชิญเงินขวัญถุงพระราชทาน กองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปี 2568 ณ บ้านห้วยมะบวบ ตำบลแม่ยวมน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอน วันที่ 18 ธันวาคม นักศึกษาเข้าใช้แหล่งเรียนรู้ พร้อมทั้งทำโบริบบิ้นสีดำไว้อาลัย ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอขุนยวม วันที่ 18 ธันวาคม เข้าร่วมกิจกรรม ปลูกผักสวนครัว บ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง ภายใต้แนวคิด ผู้นำทำก่อน เพื่อเป็นแบบอย่างในการน้อมนำแนวพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ด้วยการปลูกพืชผักสวนครัวหลากหลายชนิด ณ กองร้อยอาสารักษาดินแดน อำเภอขุนยวมที่ 6 อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน วันที่ 22 ธันวาคม ครูศูนย์การเรียนรู้และบรรณารักษ์ห้องสมุดอำเภอขุนยวม ได้หมุนเวียนสื่อและกิจกรรมระบายสีวันคริสต์มาส กิจกรรมระบายสีเกมจับคู่ กิจกรรมแบบฝึกหัดทักษะเชาวน์ปัญญา ให้แก่บ้านหนังสือชุมชนตำบลขุนยวม ร้านกาแฟโตเตบาร์ สวัสดีปีใหม่ 2569 ขอให้เป็นปีที่สดใส เต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้ม ขอให้สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตทุกคนนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน